สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมวันนี้พามาดูบอนมิลค์กี้เวย์นะครับผม สวยๆเลยนะครับบอนด่างนะครับผม หน่อเยอะมากนะครับ หน่อเยอะมากเลยนะครับ พามาดูนะครับต้นสวยๆนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ ใบใหญ่ๆเลยนะครับ ด่างๆเลยนะครับด่างสวยๆมาก มิลค์กี้เวย์นะครับผม มิลค์กี้เวย์ ใหญ่มากนะครับหน่อเยอะด้วยนะครับจะพาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ หน่อเยอะมากนะครับ ด่างแบบครึ่งๆนะครับก็มีนะครับแต่ใบเริ่มเหี่ยวแห้งแล้วครับ ใบกลางนี้ขาวหมดเลยนะครับ มิลค์กี้เวย์นะครับ สวยมากนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับ ใบใหญ่ ด่างสวยมากนะครับ หน่อเยอะนะครับ กำลังเติบโตเลยนะครับ เลี้ยงน้ำนะครับผมเลี้ยงน้ำ จริงๆเลี้ยงแห้งก็ได้นะครับแต่เลี้ยงน้ำเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับปล่อยได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับพามาชมนะครับพามาดูนะครับบอนด่างนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ